สวัสดีค่ะนะคะเจอกับน้องปอยแบบนี้อีกแล้ว เชื่อว่าหลายๆท่านค่ะกำลังมองหาตัวช่วยดีๆสำหรับที่จะดูแลผิวพรรณของคุณอยู่ใช่ไหมคะ ตัวนี้เลยค่ะน้องปอยขอแนะนำนะคะสำหรับคอลลาเจนชายโจเพียว บริสุทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเขามากันแบบโอ้โหเกรดพรีเมียมนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว เอาละค่ะไม่รอช้าเลยนะคะ เราก็จะมาทำการเทเขาเนี่ยใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นั่นเอง นี่เลยนะคะ น้องปอยเนี่ยใส่ไปประมาณสองช้อนครึ่งด้วยกันค่ะ ที่จริงแล้วนะคะ เราสามารถที่จะ นำเขาเนี่ยไปผสมกับน้ำอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยน้องปอยจะมาทานให้ดูกันแบบว่าเพียวๆกันไปเลยว่าเขาเนี่ยทานง่ายมากๆค่ะ และอีกส่วนหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ คือเขาเนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล และก็แป้งอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทานเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่อ้วนอย่างแน่นอนเลย เขาจะมาดูแลคุณค่ะ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวเอ่ย กระดูกเอ่ยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ พวกริ้วรอยรอยดำรอยแดงต่างๆนะคะ หรือว่าแม้แต่รอยใต้ตาร่องแก้มเนี่ยก็จะหมดไปเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อตามช่องทางได้เลยนะ